โอ้โห สกปรกเพียบเลยอ่ะ นี่มันน้ำที่เราอาบอยู่ทุกวันจริงเหรอเนี่ย นี่นะครับเป็นไส้กรอง H2O1 นะครับโดยอันซ้ายมือเนี่ยจะเป็นอันใหม่ที่ยังไม่ผ่านการใช้นะครับส่วนอันขวาก็คือเป็น ที่ผ่านการใช้มาแล้ว2เดือนนะครับหลังจากผ่ามาแล้วเราจะเห็นเลยว่าอันขวาเนี่ยดูสกปรกมากเลยนะ ส่วนอันซ้ายนี่เป็นของใหม่นะก็เลยขาวสะอาด เดี๋ยวเราจะลองมาส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง อันนี้เป็นไส้กรองใหม่นะครับที่ยังไม่ผ่านการใช้นะครับหลังจากที่ส่องดูนะครับเราจะเห็นเลยว่ามันขาวสะอาดมากเลยนะครับ ก็ไส้กรองตัวนี้เนี่ยจะผลิตจากเส้นใยโพพิลีนนะครับถักกันด้วยเทคนิคพิเศษนะครับทำให้สามารถกรองได้ละเอียดถึง5ไมครอนนะครับ เนี่ยเห็นไหมเป็นเส้นเลย ขาวสะอาดเลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นไส้กรองที่ผ่านการใช้แล้วนะครับโอ้โห สุดยอดเลยนะครับอันนี้จะถูกใช้ที่ต่างจังหวัดนะ เราจะเห็นเลยว่าโอ้โห มีเศษอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยน่าจะเป็นเศษสนิมด้วยนะครับแล้วก็ เหมือนเป็นพวกดินแดงดินอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมน้ำที่ส่งมาเนี่ย สะอาดนะครับแต่ว่าในระหว่างการส่งเนี่ยบางทีอาจจะมีการ ท่อชำรุดหรือว่าแบบ ถังเก็บน้ำของที่นั่นเนี่ยไม่สะอาดนะครับทำให้มีเนี่ยเศษพวกนี้เห็นไหม มีเศษสกปรกเศษดินอะไรเข้ามาปะปนได้นะครับ ฉะนั้นบางทีบางคนอาจจะเอ๊ะทำไมฉันเป็นสิวหรือ หลังเป็นผื่นหรือเกิดอาการแพ้ต่างๆเนี่ยก็ผมเข้าใจว่าน่าจะเกิดจากเหตุผลพวกนี้เนี่ย เห็นไหม สำหรับคนในเมืองนะครับก็อาจจะคิดว่าเอ้ยฉันคงไม่เจอปัญหาแบบนี้หรอกนะครับอันนี้เป็นไส้กรองที่เก็บมาจากคอนโดแห่งหนึ่งนะครับ ในกรุงเทพนะครับกลางใจเมืองเลยเห็นไหมเราจะเห็นเลยว่าไส้กรองมีความสกปรกมากเลยนะครับแล้วก็มีเศษอะไรพวกนี้ติดเต็มไปหมดเลย คืออย่างที่บอกบางทีเนี่ยน้ำประปาที่ส่งมาเนี่ยอาจจะสะอาดนะแต่ว่าถังเก็บน้ำของคอนโดหรือว่าระบบท่อเนี่ยซึ่งเราเป็นผู้พักอาศัยเราไม่สามารถเข้าไปควบคุมได้เนี่ยมันก็อาจจะมีการสกปรกนะเนี่ยทำให้เกิดปัญหาพวกนี้นะครับเนี่ย เศษสกปรกเต็มไปหมดเลยนะ ส่วนอันนี้นะครับเป็นไส้กรองจากบ้านพักอาศัยแห่งหนึ่งนะครับ เนี่ยเมื่อใช้ไป1เดือนเท่านั้นเองนะเราเห็นเลยว่ามีสีน้ำตาลน้ำตาลเต็มเลยนะเนี่ย แล้วพอเราส่องดูนะครับเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมีเศษ ต่างๆนะครับ เยอะเลยมีเศษเหมือนสี มีเศษสนิม เนี่ยเห็นไหม ครับเราจะเห็นเลยว่าเนี่ยมีเศษพวกน้ำตาลน้ำตาลพวกนี้เยอะเลยไม่รู้เป็นพวกตะไคร่หรือว่าเป็นเศษ อะไรนะครับ แต่ดูแล้วไม่ค่อยดีกับสุขภาพแน่ๆนะฮะเนี่ยครับเต็มเลย แล้วก็มีพวกเศษโลหะนะ เห็นไหมเงินเนี่ย มีปะปนมากับน้ำด้วยนะครับ